สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เอ่อโดยเฉพาะชาวสูงวัย ทุกๆท่านนะคะ สูงวัยในที่นี้ดิฉันหมายถึงสูงวัยอะนะคะ คือในวัยที่ ห้าสิบ อัพอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อซึ่งสาเหตุที่ดิฉันเปิดช่อง YouTube โดยใช้ชื่อช่องว่าสูงวัยใจเปี่ยมสุขก็เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ดิฉันมักจะเห็นชาวสูงวัยของเราคือชาวมีอายุ ห้าสิบ อัพขึ้นไปเนี่ยค่ะมักจะมีปัญหา ทางด้านอารมณ์นะคะ ปัญหาในการใช้ชีวิตทางด้านอารมณ์ เช่นว่าซึมเศร้าเนาะหงุดหงิดไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขกับชีวิตในวัยของตัวเองนะคะซึ่งดิฉันอยากจะบอกว่า มันไม่ถูกต้องนะคะ โอเคเราแก่แหละเราก็รู้แหละว่าเราแก่นะคะเราก็รู้ไม่ต้องให้ใครมาบอกเราก็รู้ แต่ว่าในความแก่ของเราเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนอนรอ วันนั้นนะคะไม่ใช่เลยนะคะไม่ใช่ ในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตของเราไปเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะมีความสุขกับชีวิตของเรา ในทุกวันไปเรื่อยๆนะคะ ดิฉันอยากจะ บอกชาวสูงวัยทุกๆท่านนะคะว่า ให้ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข ให้ยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นไป ยอมรับ กับความ ความสูงวัยความมีอายุของเรา และอยู่กับมันด้วยความสุขดิฉันจะไม่ใช้คำว่าปลงนะคะ เพราะว่าในคำว่าปลงเนี่ย เบื้องหลังของคำว่าปลง มันจะมีความเศร้าแอบแฝงอยู่ค่ะจริงๆนะคะถ้า ถ้าเรารู้สึกว่าเออปลงอ่ะคือปลงอ่ะมัน มันก็จะ ไม่แฮปปี้ไม่กระดีกระดาโดยส่วนตัวดิฉันคือคือดิฉันก็เป็นยายนะคะที่ที่ ชอบเรียกตัวเองว่ายายก็เพราะว่าในความเป็นจริงก็คือเป็นยายเป็นยายของหลาน ในวัยห้าสิบหกปี แต่ดิฉัน ใช้ชีวิตของของวัยห้าสิบหกปีเนี่ย พยายามที่จะมีความสุขโอเคมันมีบ้างแหละค่ะมันมีบ้างที่ ที่บางครั้งเราก็จะมีเศร้ามีเหงามีเดียวดายมันก็จะมีบ้างแต่ดิฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเอง ลงลึก ลงลึกในอารมณ์นั้นดิฉันจะพยายาม ตั้งสติตัวเองให้ไว แล้วก็หากิจกรรมสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากและอยากจะบอกชาวสูงวัยของเรานะคะ ว่า เราจะต้องมีกิจกรรม ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน กิจกรรมของเราอย่างเช่นดิฉันจะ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 ไม่ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เหมือนที่ที่ดิฉันชอบนะคะ อย่างเช่นดิฉันก็จะชอบ คือมันจะเป็นช่วงเนาะ บางช่วงบางอารมณ์ก็จะนึกอยากทำสวนปลูกผัก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยืนพื้นตลอดก็คือการออกกำลังกาย ดิฉันจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังจากเลิกงานดิฉันก็จะไปออกกำลังกายด้วยการเดินนะคะ เขาเรียกว่าเดินเร็วเนาะ เดินเร็ว เพราะว่าในวัยของเราเนี่ย เข่าเข่าอะไรของเรานี่ก็จะเริ่มมีปัญหา หรือถึงแม้ว่าจะยังไม่มีปัญหาเราก็ควรที่จะถนอมถนอมเขาไว้ เราจะใช้วิธีการเดินเร็ว นี่คือคือคือกิจกรรมประจำ จันทร์ถึงศุกร์ของดิฉันก็คือดิฉันจะชอบออกกำลังกาย หรือเสาร์อาทิตย์บางครั้งดิฉันก็จะทำสวน บางครั้งก็จะนี่แหละค่ะ ชอบชอบถ่ายรูป เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเนาะ แต่ไม่ได้เก่งหรอกค่ะ แต่ว่า ในความไม่เก่งของเราเราก็พยายามทำ ซึ่งมันก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราไป ใช้เวลาตรงนั้น เพื่อที่จะ ไม่เหงา ไม่เศร้า ไม่ว่างจนคิดเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละคือที่ดิฉันอยากจะบอกชาวสูงวัยก็คืออันดับแรกเลยอะในการแก้ปัญหาการใช้ชีวิตในวัยของเราคือ ถ้าคุณรู้สึกว่าวัยนี้แล้วคุณไม่มีความสุข เราจะต้องกลับ ตั้งสติแล้วมาทบทวนว่า อะไรทำให้เราไม่มีความสุขและอะไรที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ ซึ่งจากที่ที่ที่ดิฉันพยายามมองแล้วนะคะ มองและคิดแล้วว่าปัญหาของคนสูงวัยเนี่ย มันช่วยช่วยแก้ได้ มันแก้ได้เนาะใช้คำว่ามันแก้ได้อะ ด้วยหนึ่งตัวเรานะคะ ตัวเราอันดับแรกเลยนะคะ และอันดับที่สองก็ครอบครัว ครอบครัวคนรอบข้าง ดิฉันจะเอ่ยถึงในเรื่องการแก้ปัญหา ด้วยตัวเราก่อน ก็คืออย่างที่บอกหากิจกรรมที่ทำ กิจกรรมที่คุณชอบนะคะ คิดก่อนเลยว่าคุณชอบอะไร คุณแฮปปี้ คุณมีความสุขกับการทำอะไร มีความสุขกับการทำสวน แต่ในการทำสวนคุณก็จะต้องรู้ว่าวัยคุณคือวัยนี้ แรงคุณมีแค่ไหน ไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำได้แบบ ออกแดดได้ทั้งวี่ทั้งวันก็คงไม่ใช่ อย่างดิฉันก็จะออกไปทำเฉพาะ ช่วงที่มันไม่มีแดด และเราก็จะคิดแล้วล่ะว่าเอออาทิตย์นี้เราอยากทำอันนั้นทำอันนี้นิดๆหน่อยๆอะค่ะนิดๆหน่อยๆพอให้เราไม่ ไม่ซีเรียสไม่นั่งเฉยๆเพราะถ้าคุณนั่งเฉยๆเมื่อไหร่คุณฟุ้งซ่านค่ะฟุ้งซ่านแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นหากิจกรรมทำ ทำสวนก็ทำให้มันเหมาะสมกับวัยไม่ใช่ไปขุดจอบแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่นะคะทำนิดๆหน่อยๆเนาะปลูกใส่กระถางหรือเอ่อโยกย้ายตรงนั้นมาแต่งบ้านตรงนี้อะไรอย่างนี้แหละค่ะเนาะอันนี้ก็คือการทำสวนเหมือนกัน หรือคุณชอบการฟังเพลงคุณก็ฟังเพลงนะคะฟังเพลงร้องเพลงก็ยังได้ในวัยของเราก็เพลงตามวัยเรานั่นแหละค่ะไม่ได้ไปแบบกระทึกคึกโคมตามวัยรุ่นเขาก็ไม่ใช่นะคะ หรือถ้าคุณชอบ ถ่ายภาพไหม ก็มีกล้องสักอันนึงไม่ต้องแพงๆไม่ต้องแพงอะค่ะเอาที่มันถ่ายรูปได้ถ่าย ออกเช้ามาก็เดินดูดอกไม้เนาะกิจวัตรประจำวันของดิฉันคือคือดิฉันจะทำแบบนี้ เดินดูดอกไม้สวยก็ถ่ายหรือแม้กระทั่งเห็นแสงแดดแรกของวัน เนาะเสาร์อาทิตย์มีเวลานั่งระเบียงบ้านเห็นแสงทองส่องมาก็มีความสุขก็ถ่ายรูปไว้ ก็จะเป็นแบบนั้นหรือเดินรอบบ้านเห็นนู่นเห็นนี่ก็ถ่ายไว้อันนี้ก็เป็นความสุขของเราเราไม่ได้เอาไปโชว์ใครหรอกค่ะถ่ายไว้ วันไหนนึกอยากดูก็เอามากดดูค่ะหรือบางทีก็เอาลงเฟซบ้างเอาลงไลน์บ้างเหมือนกันนะคะ หรือถ้าคุณชอบท่องเที่ยวเนาะ ท่องเที่ยวก็ก็ดีนะคะซึ่งก็จะมีการท่องเที่ยวแบบ ไปเป็นกลุ่มเช่น กลุ่มเพื่อนนะนะคะเพื่อนเก่าเออ ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อนเก่าอะค่ะ กลุ่มเพื่อนเก่าในมสี่มห้ามหกอะไรของเราก็ว่ากันไปเนาะนัดเจอกันสังสรรค์กันอะไรอย่างนี้ หรือถ้าสุขภาพคุณดีไปก่อนนั้นนะคะหรือแล้วคุณชอบ เขาเรียกว่าชอบชอบเอ่อมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะมีพื้นที่ส่วนตัว อาจจะเดินทางคนเดียวเนี่ยดิฉันเนี่ยชอบถ้าไม่ไปกับครอบครัวก็จะชอบไปไหนมาไหนคนเดียว เดินทางคนเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะต้องประเมิน ประเมินสุขภาพของคุณ ประเมินค่าใช้จ่ายของคุณประเมินก่อนที่คุณจะออกเดินทางคุณต้องวางแผนก่อนว่าคุณจะไปไหน ช่องทางในการเดินทางมันไปยังไงได้บ้างค่าใช้จ่ายมันน่าจะงบประมาณเท่าไหร่ แล้วระหว่างทางนี่มันจะลำบากไหมสุขภาพคุณโอเคไหมต้อง เตรียมอะไรไปบ้างยาประจำตัวหรืออะไรไปแบบเนี้ย อันนี้คือการท่องเที่ยวคนเดียวนะคะแต่ถ้าไปเป็นกลุ่มก็จะมีความสุขอีกแบบนึงนะคะก็จะได้พูดคุยเฮฮาได้ เท้าความได้รำลึกถึงอดีตอะไรอย่างนี้ก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะนี่คือการท่องเที่ยวนะคะ หรือ หรือว่าคนบางคนชอบสงบเนาะ ซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของชาวสูงวัยนะคะอาจจะชอบอยู่สงบ อยู่สงบ ก็ ไปวัดไงคะ ศึกษาธรรมะไม่ไปวัดก็ได้นะคะทำบ้านของตัวเองให้เป็นวัดถ้าเราไม่สะดวกอย่างเช่นดิฉันนี่ก็คือยังต้องทำงานอยู่ยังอยู่ในวัยที่ต้องทำงานอยู่ค่ะ บางวันวันพระเลิกงานก็อาจจะไปสวดมนต์ ที่วัด ก็ไปพบเจอผู้คนเสร็จก็กลับบ้าน แต่ถ้าสมมติว่าคุณเกษียณแล้วรีไทร์แล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีเวลามากก็เช้าก็อาจจะไปถวายภัตตาหาร พระก็จะมี เขาเรียกว่าแม่ออกเนาะ แม่ออกในชาวสูงวัยฆราวาสเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็จะไปพบเจอกันนะคะนะคะก็อาจจะมีการพูดคุยกันบ้างแล้วก็ เราพยายาม หา สำนักหรืออาจารย์ที่ท่านเป็น ที่เป็นอาจารย์พอเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ที่จะแนะนำเราได้ในการที่เราจะศึกษาหรือปฏิบัติธรรมนะคะในการปฏิบัติธรรมซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราจิตของเรานี่สงบลง สงบอันนี้ก็ดีนะคะดีดีมากๆเลยดีมากๆในส่วนของหนึ่งเราไม่ต้องเดินทางออกจากบ้าน แล้วก็วัยของเราก็จะไม่โลดโผนเราไม่ต้องไปเจอ ขึ้นเหนือล่องใต้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปวัดเงียบๆสงบสงบ สนทนาธรรมกับพระอาจารย์บ้างกับ ญาติธรรมกัลยาณมิตรแบบนี้ค่ะ หรือมีเวลาไปปฏิบัติธรรมสามวันบ้างห้าวันบ้างในสถานที่ที่ไม่ไกลมากอันนี้ก็ดีนะคะดีค่ะดีดิฉันสนับสนุนเพราะว่าหนึ่งให้เราทำให้เราฝึก ฝึกจิตของเรานะคะฝึกจิต จิตที่ได้รับการฝึกเป็นจิตที่สมควรแก่การใช้งาน เอ่อ เมื่อเราได้รับการฝึกจิตของเราอยู่เป็นประจำจิตของเราจะเข้มแข็งจะไม่หวั่นไหวต่อต่ออะไรง่ายๆ คำว่าต่ออะไรดิฉันหมายถึงแม้กระทั่งต่อความตายนะคะ หมายถึงว่าโอเคแหละทุกคนก็ต้องไปถึงจุดจุดนั้น ทีนี้ ถ้าจิตเราเข้มแข็งพอเราจะเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะไปสู่จุดจุดนั้นด้วยความ จะไม่เรียกว่ายินดีเนาะคงไม่มีใครอยากจะไปถึงจุดจุดนั้นเรียกว่าด้วยความสงบ ค่ะด้วยความสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ ทำให้เรา มีสติ มีสติในการ แก้แก้ปัญหา เมื่อจิตเราแข็งแรงเนี่ย ทันทีที่เราฟุ้งซ่านทันทีที่เราเครียดทันทีที่เราทุกข์เราเศร้าเราจะจับอารมณ์ของเราได้เร็ว อ๋อเหรออ๋อตอนนี้เธอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าตอนนี้เธอเป็นอย่างนี้โอเคเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วเธอก็ต้องแก้นะปรับ ปรับอารมณ์ของเธอนะเธอต้องพยายาม พยายามปรับอารมณ์ของเธอแล้วก็จับอารมณ์ของเธอให้ได้ว่ามันมันทุกข์นะทุกข์ก็ให้รู้ว่าทุกข์อย่างเงี้ยค่ะคือพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้ทุกข์เราก็พยายามที่จะรู้อ๋ออ๋อตอนนี้เราทุกข์อยู่นะทุกข์เพราะอะไร มันจะต้องเป็นแบบนี้คือหาเหตุว่าเราทุกข์เพราะอะไรอะไรที่ทำให้เราทุกข์แล้วเราก็ไปแก้ตรงนั้นแก้ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้ก็ยอมรับมันไปนะคะ อย่างสุขภาพของเราอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นไปตามวัยเราใช้เขามานานแล้วมันก็เป็นเรื่องเป็นราวที่มันจะต้องมีปัญหาบ้างก็ต้องยอมรับมันไปถ้าคุณไม่ยอมรับคุณฝืนเอ้ยทำไมฉันต้องเป็นอย่างนั้นทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมฉันต้องปวดตรงนั้นคุณ จะยิ่งเป็นยิ่งปวด แต่ถ้าคุณยอมรับอืมก็ไม่เป็นไรนะ ปวดก็รู้ว่าปวดก็ก็เราใช้เข้ามานานแล้วปวดก็เออกินยาไหมไหวไหมไม่ไหวก็กินยา ก็จะประมาณนี้มันจะ ทุเลาเบาบาง ลงหรือไม่ทุเลาเบาบางลงมันก็จะไม่เพิ่มเพิ่มขึ้นค่ะนะคะ อันนี้โดยส่วนตัว ที่ที่ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือเป็นเรื่องที่ใช้ตัวเองเป็นเป็น เป็น ตัวศึกษาตัวทดลองมาแล้วนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งในการแก้ปัญหาของคนสูงวัยนะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือครอบครัว คนรอบข้างลูกหลาน คือ พอเรา เราอายุมากแล้วอะเนาะ ในขณะที่เราอายุมากลูกหลานของเราเขาก็โตขึ้นเขาก็มีชีวิตของเขาเขาก็มีครอบครัวของเขาเขาก็แยกออกไปเป็นครอบครัวของเขา เนาะเราก็ต้องเข้าใจ เข้าใจว่า นั่นเป็นอีกครอบครัวเขาไปสร้างครอบครัวของเขา เราก็อยู่เป็นครอบครัวของเราถึงแม้เราจะอยู่คนเดียวหรืออาจจะมี คู่แต่ว่าก็แก่ด้วยกันก็ ค่อยๆประคับประคองกันไป แต่ว่า ในส่วนของลูกหลานนะคะก็อยากจะ อยากจะ เล่าให้ลูกหลานฟังลูกหลานก็มีส่วนในการที่ช่วย ช่วยให้ชีวิตสูงวัย ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นได้ เข้าใจแหละว่าคุณมีครอบครัวของคุณแล้วคุณก็ต้องดูแลครอบครัวของคุณให้ดีแต่ว่าคุณก็ต้อง ไม่ลืมคุณต้องไม่ลืมพ่อแม่ปู่ย่าตายายของคุณเพราะเขาก็เป็นคนที่ ดูแลคุณมาเนาะส่งให้คุณมาได้ ระดับนี้ทำให้คุณได้มีครอบครัวของคุณเพราะฉะนั้น หาเวลาหน่อยหาเวลาที่จะไปเยี่ยมพาลูกไปหา ไปเยี่ยมไปพูดไปคุยหาอะไรให้กินอาทิตย์ละครั้งเดือนละสองครั้งสามครั้งหรือเดือนละครั้งไปเท่าที่เราทำได้ นะ อันนี้ เป็นแรงใจที่ดีเลยนะคะ ลูกหลานทุกคนเป็นแรงใจที่ดีของชาวสูงวัยเลยนะคะ เอ่อ เรา เอ่อก็คงไม่ได้หวังนะคะไม่ได้หวังว่าลูกหรือหลานจะต้องมานั่งเฝ้า ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนาะก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมานั่งเฝ้าอะไรแต่ว่าก็ให้เวลากันบ้างให้เวลายายบ้างให้เวลาตาบ้างปู่บ้างย่าบ้าง ถึงเวลาวันหยุดนะคะตะเลิกหรืออะไรหยุด ฮอลิเดย์อะไรก็ มาบ้างพาลูกมาหลานมาเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมปู่ย่าตายายอันนี้เป็นยาวิเศษเลยนะคะเป็นยาวิเศษสำหรับคนสูงวัยเลยนะคะ แต่ว่าก็เตือนนิดนึงชาวสูงวัยก็อย่าไปหวังอย่าไปรอคอยอย่าไปคาดหวังนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรมากมาก็โอเคลูกหลานมาได้ก็โอเคก็ดีขอบใจนะลูกขอบใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาไม่ได้ไม่เป็นไรลูกยายอยู่ได้แม่อยู่ได้แม่ไม่เป็นไรแม่สบายดี ก็ไม่ไปสร้าง ปัญหาให้เขาทุกข์ใจ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้มแข็งของเรา เราต้อง ดิฉันอยากจะใช้คำว่า เราต้องมีความสุข บนพื้นฐานของการใช้ชีวิต คนเดียวของเราให้ได้ อย่าเอาชีวิตไปพึ่งพิงกับคนอื่นอย่าเอาชีวิตไปพึ่งพิงกับลูกหลาน ว่า เออเขาต้องมาทำกับข้าวให้กินเขาต้องมาพาไปนู่นเขาต้องมาพาไปนี่ไม่ต้อง ไปเอง นะคะไปเอง ถ้าเขามานั่นก็ถือว่าเขาเป็น ถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดี ถือว่าเขาเป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่ดีแต่ถ้าเข้ามาไม่ได้เราก็ต้องเข้าใจสังคมทุกวันนี้ มัน เร่งรีบมันลำบากใช้ชีวิตลำบากนะคะเราก็ต้องเข้าใจเขา แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะคะอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยเราอะต้องพยายามสร้าง สร้างสุขภาพของตัวเองอะให้มันพึ่งตัวเองได้นะคะอย่ารออย่ารอจนกระทั่งตัวเองเจ็บป่วยแล้วค่อยมา ลุกขึ้นมา ปฏิวัติตัวเองออกกำลังกายกินอาหารที่ดีอย่ารอนะคะคุณต้องพยายามทำฟอร์มร่างกายของตัวเองไว้ให้มันแข็งแรงแข็งแรงพอที่จะไปไหนคนเดียวได้ไปออกกำลังได้ไปกินข้าวคนเดียวได้หรือจะไปเดินห้างคนเดียวได้ชิลๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะคะก็สำคัญในเรื่องของ คือถ้าเราฟอร์มร่างกายของเราได้ดีแล้วเนี่ยมันเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเราเลยอะค่ะทุกครั้งที่เราส่องกระจกเรา happy อะค่ะโอ้สวยจังเลยนะเธออายุขนาดนี้เธอก็ยังแข็งแรงนะเธอก็ยังสวยอยู่นะดีจังเลยฉันรักเธอนะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพอ พอเรา พอเราสุขภาพเราดีเนาะเรา พูดง่ายๆว่าเราเราสามารถเดินเหินได้สะดวก แต่งเนื้อแต่งตัวได้ดี มันจะทำให้เราหนึ่งภูมิใจสองมั่นใจ ไปไหนมาไหนไม่อายใคร ทำไมอ่ะก็ฉันก็วัยนี้ผมฉันหงอกแล้วมันเป็นยังไงอ่ะแต่ร่างกายฉันก็ยังโอเคฉันก็ยังเดินไปไหนมาไหนเดินเหินได้ด้วยความคล่องแคล่ว อืม แล้วฉันก็ยังขับรถได้ ไปไหนมาไหนเองได้ไม่ได้รอให้ใครมาช่วย อันนี้คือคือมันจะเป็นความภูมิใจของเรานะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเรา ต้องพึ่งตัวเอง ฟอร์มร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะแล้วก็หากิจกรรมทำ อย่าให้เหงา เช่น นะคะอยากจะบอกว่าที่มาอัดวิดีโอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ดิฉันพยายามทำ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้หวังอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเออเออก็ก็อยากทำ หนึ่งละมันเป็นการท้าทายว่าเอ้ยเราอายุขนาดนี้เราก็ยังทำได้เนาะแล้วก็สองเราอยากจะ เราอยากจะเป็นกระบอกเสียง คงไม่ใช่แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตในในช่วงสูงวัยของเราเราไม่จำเป็นต้องไปท้อแท้เราไม่จำเป็นต้องไปเศร้าไปเหงานั่งซึมกระทืออยู่บ้านไม่จำเป็นนะคะ อีกอย่างนะคะ ถ้า คุณยังสามารถทำงานได้ อย่าคิดที่จะเกษียณหรือ early ตัวเองในวัยก่อน คือถ้าคุณอยู่บ้านอ่ะ คุณจะ happy แค่ เอาเต็มที่ดิฉันว่าคุณสองเดือน happy มีความสุข อุ้ยฉันได้อยู่บ้าน ฉันได้พักผ่อน จากนั้นคุณจะเริ่มเหงา เพราะคุณไม่ได้เจอใคร คุณจะเริ่มเหงา คุณจะเริ่มเศร้า คุณจะเริ่ม ถ้าคุณไม่มีรายได้ แล้วถ้าคุณต้องไปพึ่งพาลูกหลาน คุณก็จะ อืม ฉันจะอยู่ยังไงเนี่ย เงินก็ไม่มี จะไปขอเขาเออ มันไม่ใช่ ส่วนตัวนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ แต่ถ้าเราทำงานเนาะ อย่างน้อยเราก็มีเงินประกันสังคม ใช่ไหมคะ เอ่อ เวลาเราเกษียณ เราก็มีรายได้จากตรงนั้น อาจจะพอใช้หรือไม่พอใช้ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีเงินของเรา ไม่ใช่ว่าเอออะไรก็จะต้องแบมือขอลูกขอสามีขออะไร มันไม่ มันทำให้เราไม่ภูมิใจค่ะ มันก็เป็นตัวบั่นทอนจิตใจเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พยายาม พยายามหากิจกรรมทำ อย่าอยู่ว่างๆ อย่าอยู่เฉยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกิจกรรมที่ทำต้องสอดคล้องกับวัย สอดคล้องกับสุขภาพของตัวเองนะคะ อย่าฝืน อย่าฝืนตัวเองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ ดิฉันอยากจะมา เอ่อ คุย อยากจะมาเล่า อยากจะมาสร้างกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เพื่อที่ตัวเองก็จะได้ไม่เหงา แล้วก็ได้พูดคุยนะคะ ถ้า ถ้าว่างๆ ก็ว่างแหละค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็ว่าง วันหยุดอะไรก็ว่าง ก็จะพยายามถ่ายรูป ถ่ายวิดีโออะไรมาลงให้ดูนะคะ ชาวสูงวัยของเราจะได้ใจเปี่ยมสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ